เดี๋ยวค่อยมันลงเลยเนาะ
แม่นบ่
ค่อยมันไหลลงเลยเนาะ นั่นอยู่คน นี่เด้
กล้วยเครือใหญ่ค่ะมื้อนี้ตัดกล้วยเครือใหญ่ ป๊าดเบิ่งดูค่ะ นี่ๆโทๆๆกล้วยหอมทองโอ้ ปลูกไว้ ป๊าด10ค่ะ โธ่พุ่นน่ะ ป๊าด ตาย ป๊าด ป๊าดเครือใหญ่คักแน่ ไอ้เชาะนำเลย
เอาดิ
เออเชาะเลยเชาะเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะพ่อบ้านจะค่อยช่วยเชาะ มาเสียไว้ใส่บุกกระถินกันเลยเนาะ มันอ่อนวะไอ้ มีดบางเนาะ
โมลาทำก็ดีแล้ว
ว้า
เด้
ย เนื้อนุ่มนะนี่หอมแซ่บด้วยนี่ อุ้ยถือกหน่อยถือหน่อยนั่นเออนั่นแหละนั่นแหละจับอะไรไอ้ต้องหยิบออกเออเออ
อืมจี
ป๊าดพุ่นละ
อืม
ใหญ่ ว้ายพุ่นละพุ่นละ
เออ
ค่ะค่ะ ค่ะ สุดไปหัวไปสวนมาจ้าไป พากันไปหน้ามาพอกล้วยเครือใหญ่
แล้วอีก บอกรถ
บ่ได้เบิ่งเมื่อวานเด้เพราะว่าบ่อยู่บ้านเบิ่งดูพุ่นน่ะ ป๊าดเบิ่งดู สุดยอดเลย
เอาอีก
กล้วยเครือใหญ่กล้วยเครือใหญ่ค่ะโอ้ย
รู้เรื่องด้วยนี่
หน่วยนี้สุกแล้วมึงดูเอ็นนี่กิน
นก
โอ้เดือดเยอะอีหลายอย่าพึ่งอย่าพึ่งลูก
ตองตองตอง
ว้าย ถอยก็ลูกถอยอย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่แม่สีเนี่ยพ่อสิบาดมือแม่นี่
ลบ เอานี่ ไป
แล้วก็ลูกพูดนะ
รุดเลยมัน
รุดแล้วโอ้พูดนะ เดี๋ยว บ่อึดอยู่อึดกินอีหลาถอยก็ลูก
แล้วบอกรู้สองแล้วบอกรู้
ถอยก็ลูก พ่อกับแม่เฮ็ดเวียกอยู่เนี่ย ไปจะมากวนแม่มาค่ะ อึ๊บ
เดี๋ยวงัดลงงัดลง
อย่าพึ่งลูกอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แม่ ทำงานอยู่น่ะ อีหลายอยู่ ป๊าบคนพี่น้อง
ทับเฮ็ดหยังมันพี่ โบราณว่าทับไปหลายมันค่อยหลายหวี
แม่นบ่อ้าย โบราณเพิ่นว่าจังซั่นติ แต่พ่อแต่แม่ เวลาเราตัดเครือกล้วยต้องสับติ โอ้ มีจักหวีคะนี่
11 หวี
11 ป๊าด เอาโป่งสิบ่ได้กินกล้วยแซ่บอยู่บ่เนาะคะนี่ เบิ่งดูล่ะ ถอยลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 หวี แต่หวียักษ์ๆ หวีนี่เท่าไหร่จักหน่วย สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 ทุกครั้งก็จะมี 18 อร่อยมาก กล้วยค่ะ กล้วยสะออนกล้วยจ้า กล้วยเครือใหญ่ๆ หวีใหญ่ๆ จ้า กล้วยหอมทอง สุกคาเครือค่ะ เหลืองอุยหุย เพิ่งตัดจากใหม่ๆ สดๆ จากเครือจ้า
กล้วยตัวคือค้างให้จอย
โพดแล้วเนาะ โตโตโต ฝีมือ
โตโตโต ฝีมือ ปาด ปลากระเพาะปลาบัดเนี้ย ปาด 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 ปาด
มึงดูหาอยู่ให้กิน ปลากระเพาะปลานี่แหละ อันนี้ก็สิได้เมนูไปถวาย ไปจังหัน ไปจังหัน
สุกคาเครือติเนี่ย
สุกคาเครือ สุกคาเครือ แม่เทียนเอาหวีนี่ไป
เออ
หวีต้น เออ ที่เหลือก็จะไปกินวัด เพราะว่าเอาไปวัดแล้วก็จะแบ่งค่ะ แบ่งญาติ แบ่งพี่แบ่งน้อง แม่เทียน แม่เทียนมา แม่เทียนมาพอดี ให้แม่เทียนไป
ไปหดผักก่อนเด้อค่ะ
ไปหดผัก
ไปหดบักพริกก่อนค่ะ
พุ่นน่ะสวนแม่เทียนค่ะ อยู่ข้างบ้าน อยู่ใกล้กันค่ะ บ้านแม่เทียน
เก็บไปจังหัน
พี่สะใภ้ค่ะ พี่สะใภ้ของอาอิงจ้า เพิ่นก็ปลูกผักปลูกมี เพิ่นว่าเพิ่นสิฟ้าวไปหดสวน ได้ให้กล้วยไปหวีหนึ่ง ก็สิแบ่งปันกันกินนี่ล่ะจ้า ส่วนมากก็สิแบ่งปันกันกิน แล้วก็เอาไปวัดจ้า เดี๋ยวอาอิงเก็บกล้วยก่อนนะจ้า เฮ็ดเมนูอาหารกัน ปลามื้อนี้ มื้อนี้เบิ่ง มื้อนี้ ทั้งกล้วยทั้งปลาจ้า ของอยู่ของกินแบบพอเพียงจ้า ว้าว เห็นไหม เห็นไหม จ้า เดี๋ยวมาเบิ่งไกลๆ เลยเนาะจ้า มันเป็นความดีใจภูมิใจหลายๆ เลยแหละ มันกล้วยหอมจ้า มันเป็นความดีใจภูมิใจ น้ำพักน้ำแรงของเฮาเนาะจ้า สามารถปลูกกล้วย ปลูกพืชผักต่างๆ ได้อยู่ได้กินเนาะจ้า ได้ทาน ได้แบ่งปันพี่ๆ น้องๆ อันนี้ก็ครบพอดีจ้า ระหว่างพี่น้องของอาอิงจ้า คนละหวี คนละหวีจ้า เพราะว่าพี่สาวคนโต คนรอง คนกลาง น้องชายหล่าจ้า แล้วก็พี่สาวอีกคนหนึ่งอยู่อุดรเนาะจ้า กะว่าสิให้หลาน แล้วก็ตัวเองก็ไว้กิน เนี่ย มันเป็นความดีใจภูมิใจจ้า ได้ทานสองหวีใหญ่ๆ นี่ก็สิเอาไปเฮ็ดบุญเนาะจ้า นี่แหละ มันมีความสุขจ้า ความสุขอีหลี กล้วยหอมทองนี่ หวีหนึ่งตกหลายบาทคือกันจ้า ถ้าเฮาได้ไปซื้อนี่ก็สิเบิดหลายบาทเลยจ้า นี่แหละ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี มีประโยชน์ต่อเฮา ต่อพี่ๆ น้องๆ เนาะจ้า อิงขอฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้อิงแหน่เด้อจ้า อิงขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนจ้า คลิปนี้จ้า เดี๋ยวเจออิงในคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามรับชมช่องอาอิ๋ง YouTube มาตลอดจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า